ท่อน แล้วก็เอายูคาลิปตัสแล้วก็เปปเปอร์มินต์ใส่เข้าไปผสมกันให้เขาเป็นเนื้อน้ำ
โอ้เริ่มวิ่น
มันก็จะตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่าพิมเสนน้ำแล้วก็มาใส่มันก็จะทำให้เย็นขึ้นนะครับ
เริ่มวิ่นก่อนยุ่งล่ะ
เย็นขึ้น
พอละ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
เอาเอาอีกไหม
ถ้าตอนเป็นก้อนถ้าตอนเป็นก้อน ใกล้ละ
กดแล้วก็เปิดไหมกดแล้วก็ตายอีกก็ยังกดแล้วก็ตายอีก8 นาที9 นาทีพุ่น
ยุงมันเสียมาดมเท่านั้นแล้วมันก็บ่หนีเราดิมันบ่มักบ่
อันจ้างหาให้ซิฟ
ถ้าเด็กน้อยได้บ่จ้าเพิ่นถาม
มันหอมแต่เฮาก็ยัง
เด็กก็ทาได้ครับ
บ่แต่เฮาก็ยังมาโดดยืนดมอยู่นี่บ่มัน
ทาได้
แต่ว่ามันสิแพ้กินบ่ล่ะ
ไปไสนี่ย้อนมันยืนดมเด้อนี่
หามันแพ้
มันบ่มัก
บางคนมันก็แพ้
เออหอม
เอาไปตั้งไว้ข้าง
เอิ้นมามา
ซีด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 น้ำข้างบ้านนั่นสิ
บ่แม่นมันสิมาติ
ไปดมย่ายอันนั้น
คือจังซี่ครับแม่กินตะไคร้หอมคือยุงมันจะบ่มา หอมเฮาแต่ว่าบางคนจะแพ้เนาะครับบางคนจะแพ้กลิ่นตะไคร้หอมบางคนได้กลิ่นแล้วจะเวียนหัว
ผู้ใดห้ามข่อย ข่อยบ่
นะครับ
กล้าย่างมาหมาสิแหนข่อย
เนาะตัวนี้ที่เราพาทำคือ
ไปโทรหาอีเวทว่าซั่นก็บ่มา
โลชั่นไล่ยุงนะครับไม่ใช่โลชั่นฆ่ายุง
บ่รับ ว่าสิเอิ้นมาเล่นพี่
ไล่ให้มันไป
เอามันมามันก็บ่เป็นหยังดอก
นะครับ เนาะแต่ถ้าเราจะฆ่ายุงเราจะใช้วิธีง่ายๆนะครับผมขอยืมสูตรของ คุณหมออยู่รพสตอยู่หมู่ม่นนะครับเพิ่นบอกว่านะให้ใช้น้ำประมาณ1 ขวดเนี่ยเนาะนะครับสมมติเอาอันนี้คือบ่เปิด
เทนเบิดเสียดาย
เอามาพี่เอามาพี่จะได้
อุ้ย อันนี้คือบ่เปิด
ทั้งพูดเพิ่นบ่เหมือน
เฝ้าเฝ้าเด้เฝ้า
ประธาน เบิ่งประธานหน่วยเราไป
ขอด
รุ่น
ขอดลงในเย็น
บุ๋ย บุ๋ย
เอามาเอามาเอามา
นี่
เหลือตั้ง
เท่
เย็นเย็น
หลาย
เอามาเท่
เอาค่ายุงต่อเอามา
ทีคือผมได้ไหม เอาน้ำใส่แกงๆล่างนะ เอาน้ำใส่สักหน่อยล่างๆนะเนี่ยครับเอาน้ำแกงๆล่างมันน้ำอยู่ในขวดหน่อยไงครับ
จะนกคนเนาะทางนี้
เนี่ยเริ่มที่จะเป็นเนื้อ
เนี่ยมันไม่มันหยด
มันทางไงแหม
ไอ้
มันเลยบ่เป็นก้อนเลย
โลชั่นแล้วเนาะ
เป็นเนื้อละ
ถ้ามันเข้ากันดีแล้วเนาะเราอยากจะกรอกให้มันง่ายคือเรากรอกในช่วงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเรากวนอีกยิ่งกวนมันยิ่งเหนืดยิ่งข้นยิ่งเป็นเนื้อ
เออ อันนี้มันส้นบ่ได้มันน้อย
เอากวนอีกกวนอีกแกมันนี่อันนั้น
ยิ่งเป็นเนื้อเจล นะครับ
เอาค่ายุงต่อ
นะ ครับ
ฟังอยู่ยังไม่จบ
ตัวสเปรย์ฆ่ายุงเนาะนะครับคือเราจะใช้น้ำประมาณ1 ขวดนะครับอาจจะเป็นน้ำ600 ml หรือ500 ml ก็ได้เนาะนะครับใส่ ของที่บ้านเราน่าจะมีอยู่เกือบทุกบ้านเนาะน้ำยาล้างจานนะครับใส่เข้าไปสมมติว่าเนี่ยประมาณ
ยุงหลายบ่อยู่น้ำกล้วย
อุ้ยหลาย
สัก 1 ข้อเนี่ย
อยู่ไกลน่ะ
แล้วเราก็
เอาบ่เอาใบบักเขียบไปมัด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 
ยอก
ใบบักเขียบไปมัด
มันจะเกิด
บ่รู้เพิ่นว่ามันไรได้ก็ไปมัดไว้นำคอกงัวเฮาได้ไหม
เสร็จแล้วก็จะใส่ตัวสเปรย์
เออ
มันตัดไปกองไว้หลังคอกไก่ใบบัก
ใส่ ต้องฉีด
อ้อมก็แซ่บแกงก็แซ่บ
เออบ่เก็บ
มันจะค่อยบินได้ มันจะไปเกาะมีสารที่ไปเกาะที่ปีกของมันทำให้มันบินไม่ได้
มันน้อย มันอันน้อย
พอมันบินไม่ได้ มันก็
มันบ่สูง
คนกับมือว่างดีเท่านี้ละ
ทนโดน
เออคนไปเรื่อยเดี๋ยวให้มันนั่นเข้ากันเดี๋ยวมันก็เนียน
นะมันคือมันไม่เป็นอันตรายกับเรามากเนาะอย่างพวกน้ำยาที่เขาใส่ขวดกระป๋องฉีดเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันแล้วก็พวกสารเคมี เวลาที่พ่นฉีดบางทีว่าเราสูดดมเข้าไปเราก็จะเมาหรือว่าเวียนหัวเนาะเป็นอันตรายกับเราแต่ตัวนี้ก็คือ
ทางมันสูงเด็ก
มีอยู่ที่ในบ้านอยู่แล้ว มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ล้างจานน้ำยาล้างจาน
อย่างเดียว
เป็นอันตรายน้อยแต่ว่าอันตรายอยู่อย่าง
เสียด
คือถ้าฉีดเยอะลงพื้นนะครับ เวลายางไปเข้าห้องน้ำข้าวเปียกยางลื่นแปร หงายหลัง
โทษคุณหมอแล้ว
อุ้ย
ไม่มันเปียกกับตัวน้ำคุณหมอเฮียใส่บังหัน
ฮะน้ำผมพุ่งเหรอ
น้ำคุณหมอเฮียใส่
น้ำคู่พุ่งน้ำคู่พุ่ง
น้ำผมพุ่งแตกกระจาย
เพิ่นแข็งแรงดีหลายน้ำพุ่ง
เดี๋ยวเราอันนั้นอ่ะ เราโบ๊ะลงไปเนี่ยเราไม่คนไปด้วย
เอาน้ำใส่อีกไหม
ตั้งใจคนนะเด็กหญิงอ่อนน่ะมันยังไม่ข้นอ่ะคนดี
คนแหงไม่ได้
มันจะเฟียด
ๆเด็กหญิงอ่อนคนดีๆทางนี้เขาเข้มข้น
อ้อมไปอยู่ทางนั้นแน่ถ่ายรูปให้หน่อย
บุรีเนาะ
อ้อม
อันนั้นมันแบบ
อ้อม ไปยืนทั้งคนในจิต
ไม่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 อย่ามาทาย
เงือกหลายย่านกล้อง
อันนี้เราไปซื้อที่ร้าน
ตัวนี้เหรอครับผมสั่งมาครับไม่มีที่ร้านอยู่ในอุดรเราไม่มีนะครับ
สั่งเอา
ร้านที่
อันนี้คืออย่างจ้ะ
ใส่ได้อีกครับ
ทำไมอ่ะ เอามันข้นเกินไปหนูมันเลย
ขวดเดียวก็พอนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะแหล
อันนั้นอันนั้นไม่ได้นั่น
อันนี้ใส่อีกได้ใส่อีกได้
โอ้ยนั่นเริ่มเป็นครีมแล้ว
เราจะกรอกแล้วก็กดจะกรอกเวลาเราบีบกูดอย่างนี้
พร้อมพร้อมอยู่ไหนเนาะน้องที่มาด้วยอยู่ไหนพร้อมไปเอาที่ตีแป้งมาหน่อยที่ตีแป้งตัวขาวๆอะอยู่ไหมอยู่นี่ไหมหรืออยู่ในรถน่าจะอยู่ในรถนะ
อันนี้มันสนุกคนเนาะมันถังสูง
คนยิ่งเหนื่อย
คนง่ายน่ะ
คนยิ่งเหนื่อย
เมื่อวานโทษนะคะ
ครับ
ของสุวรรณชาติจะมีแค่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะแค่อันนี้แล้วก็มันเหลือใช่ไหม มีเขาเรียกอะไรไอ้ตะไคร้เหรอเล็กๆ
แล้วผมก็ให้ตะไคร้มาขวดใหญ่ขวดหนึงอยู่นะไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่ขวดน้อยๆ
ขวดแค่นี้
รอดตอนนี้
ค่ะมีแค่นี้
เอาขวดใหญ่ผมเอาให้ขวดหนึง
ถ่ายรูปไว้ไหม
ตอนที่อุปกรณ์ที่ยกให้ดู
แต่ว่าที่เห็นเพื่อนผสมกับขวดเท่านี้เอง
ขวดเท่านี้ค่ะแต่ไอ้น้ำยูคาลิปตัสอันนี้ก็ไม่มี
ก็เท่านี้
ไม่ไม่ไม่นี่ละหลอดแต่ตำก็นี่
หลอด
โอ้อยู่ไกลแท้ๆ
หลอดแค่นี้น้ำ
อยู่ไกลแท้ๆบัดคิ้วดิบัดนี้
ขวด
มันหอมหอม
ขวดหนึ่งคือ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ได้ถ่ายแต่ว่า
เมื่อวานเนี้ยผมจัดให้ขวดหนึ่งเท่านี้ อีกขวดหนึ่งเท่านี้ แล้วก็ขวดใหญ่ เราลงมาเบิด
ไม่มีค่ะ เขาไม่ยอมอะไรเลย เขาไม่ยอมอะไร ไอ้นี้ก็ไม่มี
ตัวนี้มีนะผมจัดมาให้สอง
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่พี่อ้อมเห็นอยู่มี แต่ว่าไอ้ตะไคร้เนี่ย
ไม่มี ตะไคร้หอม
ตะไคร้เนี่ยขวดเล็กคนนี้
ไอ้อันนี้ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะตัวนี้น้ำมันข้างในคือตะไคร้หอมผมเอาเทใส่มาตัวนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ตะไคร้น่ะขวดเล็กกว่านี้
เออเรียกว่านี่แต่นี่
มันจะมีก็ใส่ถุง
คนนมคน
เดี๋ยวใจเย็นๆตะไคร้มันจะมีสองขวดมันจะมีขวดอย่างนี้กับอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ
แล้วก็อีกขวดหนึ่งมันก็จะเป็นขวดเล็กๆอย่างนี้
แสดงว่าแกจัดมาไม่ครบ
ผมจัดให้ครบ
ของพี่อ้อมก็บอกอะไร
เดี๋ยวเอานี้กับพี่อ้อมไปลืมนั่นเอง
ว่าไทยแล้วมีแต่เปิดเนาะ
อันนี้กรอบได้แล้ว
มีแต่เปิดใส่เปิดใส่เนาะ
ว่าจะเห็นแล้วเราก็ไปแล้ว
แล้วน้ำมันพวกยูคาลิปตัสซื้อที่ใส่
ยูคาลิปตัสซื้อได้อยู่ร้านสมบูรณ์เวชการหรือร้านโอเคนะครับ ร้านสมบูรณ์เวชการอยู่ที่ตรงข้ามกับอุดรคริสเตียน ร้านโอเคอยู่ตรงใกล้ๆกับ ผมจะว่ายังไงนะ ที่จอดรถที่สุดด้านหลังเราจะเป็นธนาคารกรุงไทยเราหันหน้าไปทางนี้ประมาณห้องที่3ร้านโอเคติดกับร้านอาหาร
ยี่สุนข้างในเหรอคะยี่สุนในใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีสุดไหนไม่ใช่มีสุด
ร้านสมบูรณ์
เป็นร้านสมบูรณ์ก็เยอะครับ
บอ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 
ที่
คนหญิงคนคนหญิงคน
แล้วอันนี้อะไรคะ
ชุดโลชั่นครับอ๋อนี่ใช่เนี่ยมันจะมีตัวนี้ใช่ไหมที่บอกที่ว่ามันจะมีขนาด
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ตะไคร้หอม
อ๋อ
เป็นส่วนผสม
อ่า
มีมาแค่
เมื่อวานนี้ผมก็ว่าผมเอาใส่
ไอ้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ไม่มี
มีถามพี่อ้อมพี่อ้อม
ใกล้แล้วหญิงใกล้แล้วหญิงใกล้แล้วหญิง
ได้แล้วครับตอนนี้
บอกได้เลยเนาะ
ครับ
เอามากับของ
อันนี้